มากันที่ประเด็นแรกค่ะคุณผู้ชมอย่างที่เกริ่นไปนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะทางนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะวันนี้นะคะไปรอต้อนรับนะคะเรื่องของวัคซีนซิโนแวคนะคะเดินทางมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วพร้อมกับขอบคุณรัฐบาลจีนด้วยนะคะที่เห็นความสำคัญในเรื่องของการส่งมอบวัคซีนนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงเช้านี้เองที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะเป็นประธานในพิธีรับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ล็อตแรกของประเทศไทยค่ะจากบริษัทซิโนแวคประเทศจีนจำนวน สองแสน โดสนะคะน้ำหนัก สองจุดหก ล้านตันค่ะโดยเดินทางมาด้วยสายการบินไทยเที่ยวบิน ที จี หกเจ็ดห้า เส้นทางปักกิ่งกรุงเทพมหานครนะคะโดยถึงประเทศไทยเมื่อตอน สิบนาฬิกาห้านาทีค่ะก็ใช้ชื่องานนี้นะคะว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า คืนรอยยิ้มประเทศไทยค่ะ งานนี้นะคะก็เดินทางนอกจากนายกแล้วนะคะก็มีคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยนะคะรวมถึงนายหยางซินอุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยแล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะคะนี่เดินทางมารอรับนะคะ
ค่ะ
โดยท่านนายกนะคะก็ได้มีการกล่าวขอบคุณรัฐบาลจีนค่ะรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ทำให้ไทยได้รับวัคซีนเป็นล็อตแรกแล้วก็บอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันประวัติศาสตร์ของประเทศไทยที่ได้รับวัคซีนล็อตแรกนะคะจากบริษัทซิโนแวคประเทศจีนรัฐบาลได้มีการบริหารเรื่องวัคซีนมาตลอดอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอยู่บ้างนะคะแต่รัฐบาลก็พยายามอย่างยิ่งยวดในการจัดหาวัคซีนมาเพื่อคนไทยซึ่งต่อไปในระยะที่สองค่ะเราจะจัดหาเพิ่มเติมเพื่อให้เพียงพอต่อการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้คนในประเทศโดยวัคซีนซิโนแวคที่มาถึงประเทศไทยในวันนี้นะคะก็จะต้องมีระยะเวลาเตรียมการระยะหนึ่งจึงจะฉีดให้ประชาชนได้ค่ะ ส่วนเรื่องของภาคเอกชนนะคะที่จะนำวัคซีนเข้ามาเองท่านนายกก็พูดถึงตรงนี้นะคะว่าถือเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอยากให้ทุกฝ่ายร่วมสร้างรอยยิ้มร่วมกันแก้ปัญหารวมไทยสร้างชาติแล้วก็ร่วมมือกันทำให้อาเซียนปลอดภัยจากโควิดและถึงแม้จะได้รับวัคซีนอย่าลืมนะคะที่จะป้องกันตนเองด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยตามมาตรการป้องกันของกระทรวงสาธารณสุขด้วย ขณะที่นายหยางนะคะก็บอกว่าวัคซีนที่เข้ามาในวันนี้เนี่ยค่ะก็ทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศแรกในอาเซียนนะคะที่นำเข้าวัคซีนจากประเทศจีนในเชิงพาณิชย์ โดยตนเชื่อว่าวัคซีนนี้นะคะจะช่วยในการควบคุมสถานการณ์การระบาดรวมถึงการฟื้นฟูเศรษฐกิจและรอยยิ้มให้กับประเทศไทยด้วยค่ะ ขณะเดียวกันนะคะทางคุณอนุทินเองก็บอกว่าวันนี้เนี่ยเลิกพูดได้แล้วว่าประเทศไทยไม่มีวัคซีนโควิดประเทศไทยช้าไม่สามารถดูแลประชาชนในเรื่องของวัคซีนได้ ผมพูดคำเดียวว่าวันนี้ประเทศไทยมีวัคซีนโควิด สิบเก้า อยู่ในมือมากที่สุดในทวีปเอเชีย และถ้านับตามอัตราส่วนของประชากรประเทศไทยก็ไม่แพ้ใครในโลกนี้ อันนี้คุณอนุทินก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ วัคซีนจากบริษัท แอสตราเซเนกา จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โดส ก็ได้มีการลำเลียงเข้ามาเก็บรักษาไว้ที่คลังเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งก็จะมีขั้นตอนวิธีการเหมือนกับวัคซีนจากซิโนแวคทุกประการเลย ถือว่าประเทศไทยโชคดีที่ได้วัคซีนถึงสองชนิดในวันเดียวกันค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องดีนะคะ เราได้วัคซีนเข้ามาแล้ว เดี๋ยวก็จะมีการดำเนินการในการจัดระบบการฉีดให้กับประชาชนต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ ที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ตอนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานายแพทย์อนุกูลไทยฐานันผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาครค่ะ พร้อมด้วยทีมแพทย์พยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลนะคะ ได้ร่วมกันฝึกซ้อมแผนเตรียมความพร้อมการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แบบเต็มรูปแบบทุกขั้นตอนค่ะคุณผู้ชมคะ โดยจะมีการเริ่มนะจากจุดประชาสัมพันธ์ก่อน
อืม ค่ะ
จากนั้นก็มีการรอรับบัตรคิว ตรวจอุณหภูมิ ล้างมือ เข้าห้องรับรอง นั่งดูวิดีโอทำความเข้าใจกับการรับบริการฉีดวัคซีน ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ จนถึงการเฝ้าสังเกตตนเองหลังกลับไปที่บ้านแล้ว จากนั้นนะคะก็เข้าสู่กระบวนการรับวัคซีน เริ่มจากจุดที่หนึ่งคือการลงทะเบียน จุดที่สองนะคะมีการชั่งน้ำหนักวัดความดันโลหิตจุดที่สามประเมินความเสี่ยง ลงนามในใบความยินยอมการรับวัคซีน จุดที่สี่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า จุดที่ห้าบันทึกข้อมูลรับใบนัด จุดที่หกพักสังเกตอาการ สามสิบ นาที และสแกนไลน์หมอพร้อม อ่ะ มีอีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะคะ คุณผู้ชมหมอพร้อม
ค่ะ
และจุดที่เจ็ดวัดความดันอีกรอบ พร้อมตรวจสอบใบนัดครั้งต่อไปนะคะ
อืม
โดยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาครค่ะ ท่านบอกว่าตามที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะ ได้มอบหมายให้ทุกโรงพยาบาลที่ได้รับอนุญาตดำเนินการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในกลุ่มเป้าหมายต่างๆ ตามนโยบายของกระทรวง โดยในส่วนของโรงพยาบาลสมุทรสาครนะคะ ก็มีความพร้อมค่ะที่จะดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับทุกคน เพราะการฉีดวัคซีนนะคะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ที่จะทำให้เสียเวลามากกว่าเดิม ก็เนื่องจากมีการเพิ่มขั้นตอนการดำเนินการเข้ามานะคะ
อืม
จากการฝึกซ้อมเนี่ยคุณหมอบอกว่าสามารถประเมินความพร้อมได้ว่าในแต่ละคนจะต้องใช้เวลาในการให้บริการมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ อืม
และมีขั้นตอนไหนที่ติดขัดอยู่บ้าง ส่วนประเด็นการฉีดวัคซีนรอบนี้นะคะ ไม่ได้อยู่ที่ความยากของการฉีด แต่อยู่ที่จำนวนปริมาณของวัคซีนที่ได้รับมากที่สุดในประเทศไทย เพื่อฉีดให้มีการสร้างภูมิคุ้มกัน ยิ่งถ้าเราฉีดได้เร็วก็ยิ่งสร้างภูมิคุ้มกันได้เร็วนะคะ จะทำให้สถานการณ์ของจังหวัดเนี่ยผ่อนคลายได้เร็วขึ้น ดังนั้นจึงมีความจำเป็นค่ะที่จะต้องฉีดให้ได้เร็วขึ้น แล้วก็จำนวนที่มากขึ้นด้วย นอกจากนี้นะคะคุณหมอก็ยังย้ำนะคะว่าสำหรับเฉพาะโรงพยาบาลสมุทรสาครช่วงแรกนี้นะคะสามารถรองรับการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเป้าหมายคือบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็กลุ่มเสี่ยงที่ทำงานด่านหน้านะคะคุณผู้ชมน้องก้อยได้ประมาณ
อืม ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อย คนในอาทิตย์แรกนะคะจะมีการฉีดวันละประมาณ
อืม
ห้าร้อย คน
ค่ะ
จากนั้นจะเพิ่มขึ้นอีกเป็นราวๆวันละ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน คนจากนั้นจึงจะทำการฉีดให้กับกลุ่มอื่นๆตามแผนการปฏิบัติงานที่กำหนดไว้ ส่วนชนิดของวัคซีนนะคะที่จะฉีดให้ก่อนคือวัคซีนซิโนแวคจากประเทศจีน
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อได้วัคซีนมาแล้วก็จะต้องบริหารจัดการเพื่อรองรับการฉีดวัคซีนเข็มที่สองที่จะต้องฉีดห่างกันประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์
อืม
ส่วนของโรงพยาบาลสมุทรสาครนะคะคาดว่าจะเริ่มฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มแรกนะคะได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมนี้
ค่ะ
แต่จะเป็นช่วงเวลาใดและใครจะเป็นคนรับวัคซีนเข็มแรกนั้นก็ต้องรอดูความพร้อมแล้วก็ผลจากการประชุมพิจารณาโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสมุทรสาครก่อนนะคะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวในเรื่องของวัคซีนจากการที่วันนี้ซิโนแวคก็มาแล้วเอสตราเซเนกามาแล้วนะคะทีนี้เป็นเรื่องของความพร้อมการนัดแนะฝึกซ้อมเรื่องของกระบวนการต่างๆในการรับวัคซีนนะคะว่าจะใช้เวลาและกระบวนการเท่าไหร่บ้างนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ ก็นับว่าเป็นข่าวดีนะคะที่อาจจะทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยนั้นกลับมาฟื้นตัวโดยเร็ว
อืม ค่ะ
นักท่องเที่ยวก็มีความมั่นใจในการที่จะมาจับจ่ายใช้สอยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ
ค่ะ
ดูจบแล้วนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับ ร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube มติชนทีวีครับ การเมืองเป็นของทุกคน ประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube มติชนทีวีเป็นของทุกคนครับ